รีวิวมันฝรั่งทอดยี่ห้อออกใหม่จากประเทศเกาหลี ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรเนี่ยกูอ่านภาษาเกาหลีไม่ออกอ๋ออ๋อด้านหลังมีบอกอยู่โอริออนคือพี่ซันเป็นคอมันฝรั่งทอดถุงแต่ว่าไม่เคยกินมันฝรั่งทอดที่มาจากประเทศเกาหลีมาก่อนเลยนะ แต่ยอมรับอย่างหนึ่งว่าโดนซองตก คือเห็นซองมันอะ คิดว่ามันน่าจะอร่อยก็เลยซื้อมาสามถุงเลยอร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าไปซื้อมาสามถุงทำไมอร่อยนะมึงกูจะส่งมึงกลับเกาหลีเหนือไปอยู่คิมจองอึนนะบัดนี้เออใน Lazada มีขายด้วยแฮะเพราะว่ามันเป็นของนำเข้านะครับโอ้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนี่เดี๋ยวถ้าอร่อยพี่ซันจะวางลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ไปลองกันดูดิราคาไม่แพงสามสิบห้าบาทได้สองถุงแต่เดี๋ยวมันก็คงบวกค่าส่งอีกนะ อืมแต่ก็ถือว่าคุ้มนะ รีวิวก็ดีอยู่นะครับ มาเรามาลองกันเลยดีกว่าโอริออนนะน่าจะเป็นยี่ห้อที่ขายมานานแล้วใน เกาหลีนะครับบริษัทโอริออนคอร์ปอเรชั่นประเทศเกาหลีใต้อ๋อแต่เราจะส่งมันไปอยู่เกาหลีเหนือถ้าไม่อร่อยเป็นการลงโทษนะครับ มีส่วนประกอบนะครับอันเนี้ยพี่ซันอ่านได้เพราะมันไม่ใช่ไอ้ยี่ห้อนั้นไอ้ยี่ห้อพยางค์เดียวนั่นนะครับอ่ามันอันนั้นน่ะมันซ้ำซากขี้เกียจอ่านแล้วมันฝรั่ง แปดสิบเก้าจุดแปด น้ำมันพืชผงปรุงรสโกชูจังย่างว้าวน่าสนใจนะครับน้ำตาลเกลือแปรรูปน้ำตาลไอซิ่งมีน้ำตาลไอซิ่งด้วยมีพริกป่นเกาหลีปาปริก้าสกัดพริกแดงสกัด น้ำมันเครื่องเทศโอ้โหอร่อยแน่นอนเลยมีพริกเยอะด้วยนะครับ คือพี่ซันคิดว่ามันต้องอร่อยดูจากซองแล้วพี่ซันไม่ใช่สายเกาหลีคอเกาหลีอะไรเลยนะ อ่าแต่ว่าพวกแฟนคลับเป็นพวกสิ่งเกาหลีเยอะอยู่นะฮะ อืม ดมกลิ่นก่อน กลิ่นดีนะ ชอบกลิ่นนี่ดูซองหนึ่งว่ามันมีเท่าไหร่นะครับโอริออน นะ นี่คือทั้งหมดของซองหนึ่ง เออไว้ <laughs> มีเท่านี้เองเหรอไม่น่ามันถึงได้ซื้อซองแถมซองนะครับน่ากินไหมคุณผู้ชมใครเคยลองยังยี่ห้อนี้โอริออนโอริออนพี่ซันหวังใจว่ามันจะต้องอร่อยมากๆกลิ่นมันแทบไม่มีอะไรเลยนะ ส่วนรสชาติ สัมผัสแรกของรสชาติที่ได้คือรสหวานครับ เพราะว่าน้ำตาลไอซิ่งนั่นเองเป็นรสหวานแบบละเอียดละเอียดเย็นๆสไตล์น้ำตาลไอซิ่งอืมถ้าคุณผู้ชมรู้จักน้ำตาลไอซิ่งก็จะรู้ว่ารสชาติรสสัมผัสของมันเป็นยังไงนะฮะมันจะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ กำลังหาความเผ็ดจากพริกปาปริก้าพริกโกชูจังอะไรที่มันบอกว่าใส่มา แผ่นนี้สวยสุด คุณเป็นคนชอบกินหวานไหม ถ้าคุณเป็นคนชอบรสหวาน มันฝรั่งยี่ห้อนี้จะถูกใจคุณแต่มันไม่ได้หวานเจี๊ยบจ๊าบหรือว่าหวานแบบเคลือบน้ำตาลเหมือนขนมไทยมันหวานด้วยน้ำตาลไอซิ่งครับ หวานเย็นๆเกล็ดๆอ่า ส่วนรสเผ็ดนี้ยังหาไม่เจอ มันเป็นรสมะเขือเทศเนี่ยใช่ไหม โอริออน Swing Chip Hot Flavor มันบอกว่า Hot Flavor มันฝรั่งแผ่นหยักทอดกรอบรสเผ็ด รสเผ็ดเหรอ อืมอาจจะเป็นเพราะว่าพี่ซันเป็นคนกินเผ็ด ไม่รู้สึกถึงรสเผ็ดเลย อันนี้แปลก ปกติพวกอาหารเกาหลีมันจะต้องมีรสชาติที่จัดจ้านอยู่นะ เดี๋ยวจะกินไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ ตอนนี้รับรู้ได้เลยคือรสหวานจากน้ำตาลไอซิ่ง หวานเย็นๆละมุนละมุนน่ะ นุ่มๆเหมือนแก้มนางเอกหนังเกาหลีเลย <laughs> พูดอย่างกับกูเคยไปสัมผัสอย่างนั้นนะ <laughs> ยิ่งกินยิ่งหวานว่ะ <laughs> อ่ะมันเป็นความหวานที่ที่ที่น่าสัมผัสอ่ะ มันไม่ใช่ความหวานแบบกินแล้วรู้สึกคลื่นไส้ มันหวานแบบผู้ดีผู้ดีนะฮะ เหมือนเวลาดูเราดูซีรีส์เกาหลีอย่างนั้น อืม จะหมดถุงแล้วเฮ้ยเริ่มมาเริ่มมา ปลายลิ้นเริ่มรู้สึกถึงถึงรสเครื่องเทศของมัน แต่ยังไงก็อ่อนกว่ารสหวานของไอซิ่งอยู่ดี นี่กูแดกไปตั้งเยอะเนี่ยมันใส่ผงชูรสหรือเปล่าวะ เมื่อกี้ก็ลืมอ่าน ไอ้บ้าเอ้ย อ๋อไม่ใส่นะครับ ก็ถึงว่านี่ไม่มีรสชาติลิ้นอะไรเลย เฮ้ยถ้าไม่ใส่ผงชูรสนี่ดีนะ เดี๋ยวพี่ซันบวกคะแนนให้ ไม่ใช้ผงชูรสนี่ดี สุภาพเรียบร้อย เหมือนพระเอกหนังเกาหลีเลย สุขุมลุ่มลึก ซ่อนความหวานแบบโรแมนติกไว้ภายใน แบบนั้นเลยทีเดียว มาฟังคะแนนนะฮะ มันฝรั่งออกใหม่ โอริออน Swing Chip Hot Flavor จากประเทศเกาหลี กลิ่น แทบไม่มีกลิ่นอะไรเลย พี่ซันให้ เจ็ดจุดห้า ทำไมถึงให้จุดห้า เพราะว่ากลิ่นมันสุภาพเรียบร้อย กลิ่นไม่แรงเหมือนไอ้ยี่ห้อนั้น ไอ้ยี่ห้อนั้นแม่งเล่นกลิ่นชิบหาย แบบกลิ่นคุ้งมาเลยแบบเหม็นมันฝรั่งไทยนะ กลิ่นแรงมาก รสชาติพี่ซันให้ แปดจุดห้า ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีรสเผ็ดอย่างที่พี่ซันหวัง แต่ก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวัง รสชาติมันดีอยู่ มันมีรสหวาน ปกติพี่ซันเนี่ยไม่ชอบมันฝรั่งทอดถุงที่มีรสหวาน แต่อันนี้มันเป็นรสหวานที่เข้าท่า หวานจากไอซิ่งอ่ะ คุณผู้ชมจะเจอมันฝรั่งที่มีรสสัมผัสไอซิ่งหาได้ที่ไหนไม่มีนะฮะ ไม่ค่อยใส่หรอก รสสัมผัส ก็ พี่ว่ามัน มันไม่แข็งเท่ามันฝรั่งแผ่นหยัก ของไอ้ยี่ห้อพยางค์เดียวที่พี่ซันรีวิวบ่อยๆพี่ซันก็ให้ เจ็ดจุดห้า เท่ากลิ่นแล้วกันนะฮะโอเค เจ็ดจุดห้า แปดจุดห้า เจ็ดจุดห้า นะครับ มีจุดห้าหมดเลย คือทำให้พี่ซันกินจนหมดถุงได้เนี่ยถือว่าโอเคละ ไม่หยุดกินกลางคันนะ
ไอ้ตัวคราวที่แล้วมีตัวนึงอะของไอ้ยี่ห้อนั้นอะไม่ไหวจะเคลียร์
โอเค พี่ซันวางลิงก์สั่งซื้อไว้แล้วกันนะฮะเผื่อใครสนใจอยากจะลอง นะใครเป็นคอเกาหลีนะ ลองได้ รสชาติดีพี่ซันการันตีนะฮะ ถึงมันจะไม่เผ็ดก็ตาม ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างเหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นของนำเข้านะ ตรงคำอธิบายประกอบ คลิกเดียวสินค้าจาก Lazada หรือ Shopee นะฮะไอ้เมื่อกี้นี้ อ่าพี่ซันให้ดูนั่นจากแอป Lazada มันน่าจะร้านเดียวกันนะแต่มันแยกสองแอปนะ อ่ะพี่ซันกินจนหมด รสชาติดีใช้ได้ผ่านนะฮะ อ่าถ้าอยากลองก็ ลองสั่งซื้อดูนะครับเพราะคลิปรีวิวแบบนี้นะครับรีวิวโดนใจไม่รับโฆษณานะจากสินค้าที่รีวิวจ่ายเงินเองซื้อเองนะแล้วก็มารีวิวให้ผู้บริโภคฟังแล้วฟังเป็นข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับพี่ซันรวบรวมเป็น playlist ไว้ให้แล้วสำหรับผู้ที่ดูใน YouTube นะครับดูย้อนหลังได้สินค้าใดมาจากต่างประเทศเหมือนมันฝรั่งตัวนี้โอริออนนะครับพี่ซันวางลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ตรงคำอธิบายประกอบคลิกเดียวถึงสินค้าจาก Lazada และ Shopee เก็บเงินปลายทางได้แล้วพบกันครั้งหน้ากับพี่ salvia the Magician รีวิวโดนใจไม่รับโฆษณา until next time.